ปั่นขึ้นเขาความเร็วที่40 40นะครับ คนซ้ายคนซ้าย ใช่สัก ดูว่าอันนี้น้องปี๊บนะข้างหน้าน้องปี๊บนะ น้องไบร์ทนะครับ น้องอัพลอสนะครับแล้วก็คนสุดท้ายนี่เป็น ดูก่อนนะครับดูก่อนนะครับ คนสุดท้ายนี่เป็น หลุมซ้ายหลุมซ้าย เอาดูแล้ว ใครจะเป็นเจ้าภูเขาในวันนี้นะครับในวันนี้นะรอบเดียวจบนะครับรอบเดียวจบนะครับดูเลยนะครับรอบเดียวจบนะครับ เมื่อกี้สตาร์ทขึ้นมาที่40นะครับ อันนี้น้องไบร์ทนะครับน้องไบร์ทนะครับ ขาที่หนึ่งครับ โอ้ยหมดไฟจะดับ เอาดูแล้ว ใครจะคนแรกนะคนแรกนะครับ โอ้ทันมากครับ เอากำลังไล่กันอยู่นะครับชิงกันอยู่นะครับ เอาดูแล้วครับ ขึ้นแบบนิ่มๆนะครับเอา ครับแซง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 ครับตอนนี้แซงนะครับ นี่ผมขี่ช้าสุดจนรถสายไปสายมาแล้วนะครับ ดูครับดูครับ มีทั้งถ่ายทอดสดด้านหน้าทั้งด้านหลังนะครับ 200 เมตร อีก200 เมตร อีก200 เมตรจะเข้าเส้นนะครับอีก200 เมตรนะครับ อีก200 เมตรนะครับ200 เมตรนะครับ ใส่กันเต็มเหนียวนะครับใส่เต็มเหนียว <laughs> เอาดูครับ ระวังหลุมนะ ระวังหลุมระวังหลุม ดูแล้วใครเข้าเส้นนะครับ นี่ครับคือเข้าเส้นวันนี้นะครับเข้าเส้นวันนี้นะครับ นี่ครับเข้าเส้นวันนี้นะครับ โอ้ เข้าเส้นวันนี้นะครับเข้าเส้นวันนี้นะครับ เข้าเส้นวันนี้ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับเข้าเส้นวันนี้ครับ อัพร้อนนะครับอัพร้อนนะครับเข้าเส้นนะครับ อัพร้อนฟิชเชอร์แมนเฟรนด์สุราษฎร์นะครับสอนโดยโค้ชเกียรตินะครับ เข้าเส้นครับโอ้ใส่กันยับนะครับใส่กันยับนะครับรอบเดียวจบนะครับรอบเดียวจบ รอบเดียวจบครับน้องๆเรานะรอบเดียวจบนะครับ วนมาแล้วครับวนมาแล้ว มาแล้วครับน้องๆเรานะ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว นี่ครับมาแล้วครับมาแล้ว มา อีกสองคนมาแล้วครับนี่ครับ อีกสองคนมาแล้วครับ น้องปี๊บนะครับอันนี้สายมุดครับสายมุดน้องโอเลี้ยงครับน้องโอเลี้ยงสายมุด อัพรถ
ถ่ายที่ให้เหนือชื่นชมความเจ็บปวดกัน ทุกคนผมด้วย ไม่ออกว่าเป็นไงคือ50-50เพราะมันสูสีกันอยู่
ดีทุกคนดีทุกคน
ผมก็ดูว่าอัพโหลดหมด
นี่ครับอัพร้อยครับร้อย
ผมก็ดูว่าอัพโหลดหมด
อันนี้คือเจ้าภูเขาวันนี้นะครับสกายฮิลแล้วนี่ครับอัพร้อยนะครับ
ผมเห็นอันนี้มันเหยียบสบายเลยเหยียบแบบเหยียบสบายเลยนะ
นี่ครับ
ดูว่าอัพโหลดเสร็จแล้ว
นี่ครับ
ดิ้นไปดิ้นมา ผมก็ยังงงว่าอัพโหลดเอาแรงไหนมาผมยังงงถึงวันนี้เลย ทำลายไหมไม่ทำลายความเนี้ย
ยังไม่ดูสิครับต้องรอพี่เตอร์พี่บิ๊บ
มันทำลายไม่ได้เพราะมาช้ามาก
นี่ครับ ก็ขอบคุณด้วยพี่นะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับการถ่ายทอดสดนะครับ ผมขอจบการถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับเจ้าภูเขาคืออัพลอสนะครับสกายฮิลนะครับ นี่ครับ อัพลอสครับอัพลอส